แค่นี้กองพัสดุวันนี้สั่งทุเรียนแบบ ต้นเล็กแต่แบบไม่ต้องถอนมาให้ใส่กระถางมาเลย เดี๋ยวจะมาถอนเองดูนะครับเพราะว่า ครั้งก่อนค่อนข้างจะเสียหายเยอะกว่าจะตั้งตัวได้นะครับแต่นี่ เอามาแบบ นี้เลยใส่กระถางมาเลยดูซิว่ามันจะเป็นยังไงเด้อ ดูเด้อครับดูเด้อครับเด้อ มันจะออกมาแบบไหนนะครับ เปิดมาปั๊บ ปึ๊บนี่ฮะนี่มันต้องอย่างนี้
โอ้สวย อ
มันต้องอย่างนี้คืรับนี่
ม
เอาใส่ถุงมาแบบนี้ ช่วยแม่เลย
อันนี้อันนี้พันอะไร
หมอนทอง
หมอนทอง
หมอนทองนะครับ หมอนทองนะครับ
ทำไปเรียนรู้ไป
ได้เรียนรู้ไป มันก็ไม่ได้ ราคามันก็ไม่ได้สูงกว่ากันเท่าไหร่ อันนี้ต้นละเฉลี่ยแล้วมันต้นละสิบสองบาทหกสิบตังค์ ครับ
อืม
ค่าส่งค่าแพ็คค่าอะไร เรียบร้อย เฉลี่ยแต่ต้นละสิบบาทค่าส่งค่าอะไรมันตกอยู่ ต้นละสิบสองบาทหกสิบตังค์อ่าดูครับ
ถือว่าสวยเนาะ
ไม่ได้ดูออกมาลักษณะแบบนี้นะครับมันมันโอเคนะครับนี่ เพราะว่ามันดินมันก็อยู่ในนี้นะเนี่ยมันอยู่ในนี้มีต้นที่สวยเลย ครับ มาดูแลได้อันนี้กล่องที่หนึ่ง มันก็จะมีประมาณห้าสิบต้น ถึงไม่ถึงไม่รู้เกินไม่เกินไม่รู้เพราะว่า เขาประมาณให้ขนาดนั้นอันนี้เป็นกล่องที่สองนะครับ ถ้าออกมาสภาพนี้ก็โอเคเลย ใช้ได้เยี่ยม นะครับในทีนี้เนี่ย ก็ต้องไว้ดูแลเราถอนเองต่อไป ถอนทีละห้าต้นสิบต้นมันก็จะ ค่อนข้างที่จะ เนี่ยได้ดีกว่า เปิด พอเปิดพอมันตั้งออกมามันก็เป็นแบบนี้ นะโอเคอ่ะ
อืม ดูสิ
นี่ความเสียหายมันน้อยมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ
อืมสดชื่นเลยดูสิ
จะสดชื่นเนี่ย แบบนี้ออกมา
อืม
อย่างที่สอง
กว่าจะถึงบางอ้อสูญเสียไปค่อนข้าง
เราเรียนรู้กันไปนี่ใช้วิธีนี้
ค่อนข้างพอสมควร
นะครับ ราคามันก็จะแพงกว่านิดหนึ่ง แต่ว่าเราค่อยเอามาถอนเอง นี่เนี่ย
สดชื่นเลย
ดูนะครับ มันก็ไม่เสียหายเราค่อยมาถอนเอาทีหลัง นี่
เออซูมใกล้ๆ
นี่ แบบนี้
อืม อืม อ๋อ อันนี้ก็เหมือนกัน
นี่เอาห่อมาอยู่ในถุงนี้ มีห้าสิบต้นเราก็ นี่
ก็เลี้ยงไว้อย่างนี้ก่อนพร้อม
ครับ
พร้อมแยกลงถุงดำใหม่เมื่อไหร่ค่อยทำ
มันได้รับอากาศให้มันปรับตัวมาอะไรก่อน
เอาถ่ายให้ดูตัวเก่านี่ตัวเก่ากำลังกำลังฟื้น
อืม ดูว่าตัวมันกำลังฟื้นถ้ามันตั้งตัวได้ขนาดนี้มันก็ไปพืชไอ้นี่มันยังตั้งตัวไม่ได้เท่านี้เลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ ใช่
เสียหายไป นี่มาได้รับอากาศนะครับอะไรเร็ว
นี่ค่ะ กำลังฟื้น
สวยนี่
อันนี้หมอนทองเนาะอันนี้หมอนทอง
หมอนทองนี่ก็หมอนทอง
หมอนทองอันนี้ก็หมอนทองแต่ตัวนี้
มันเป็นทุเรียนบ้านนี่
ทุเรียนบ้าน ททุเรียนบ้านก็มีเสียหายเหมือนกัน
อืมเดี๋ยวก็สั่งมาอีกทุเรียนบ้านเหมือนกันคือดู
อืม
แบบนี้แหละมา
อ่าติดตามตอนต่อไป ถุงละห้าสิบต้นนะพ่อเนาะ
ประมาณเขาบอกว่าถุงละห้าสิบต้น
อ่า